อักษรล้านนาเขียนห้อยเส้นหรือว่าใต้เส้นนะคะ สองช่องต้องเท่ากัน จะเก็บหางหรือไม่เก็บก็ได้ จุดสำคัญคือตรงนี้ต้องลงมาให้เท่ากับข้างล่าง ตัวขอไข่จุดเด่นคือตรงม้วนตรงนี้ต้องใหญ่ ใหญ่กว่าหัวก็ได้แต่ว่าไม่ควรน้อยกว่าหัว ตรงเก็บหางตรงนี้ต้องเอาไปชิดเพราะว่าถ้าเป็นยื่นออกมามันจะคล้ายศกของอักษรไทยกับอักษรขอม ส่วนใหญ่จะม้วนแต่ไม่นิยมเขียนเป็นหัว ตัวจับปกติตรงหัวจะใหญ่ ก็คือหัวจะเฉียงใหญ่ขึ้นไปข้างบน ตัวนี้จุ๊บเขียนเลยเส้นเองเพราะว่าเว้นผิด เดี๋ยวลบออกกัน เว้นผิดบรรทัด บางคนเขาก็เก็บแค่นี้ก็มีค่ะ ไม่ต้องไปถึงข้างบน ตัวจ๊ะก็คือเน้นตัวข้างล่างตัวตรงกลางตรงนี้ให้ชัดเจน ส่วนข้างบนนี้ก็จะเลื้อยหรือไม่เลื้อยก็ได้ ส่วนตัวนี้ก็ควรสั้นไว้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ยังไม่ถึง ซอโซ่กัน ตัวชอเชอ ตรงหลังคาคนสั้นไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีตัวข้างล่างตรงนี้ขึ้นไปปิด เก็บหางลงมานิดนึง ตัวนี้ปกติจะนิยมเขียนสองครั้งก็คือเก็บหางก่อน แล้วก็เขียนตัวข้างหลัง เก็บหาง แล้วก็มาต่อตรงนี้ เลื้อยขึ้นไป ตัวดอชฎานี้เป็นตัวพิเศษ เพราะว่าจะมีเฉพาะในภาษาไทย แต่ภาษาล้านนากับตั้งแต่ภาษาบาลีลงมาเขาจะไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะเขียนตัวเดียวกับตัวดอเด็ก ก็คือตัวนี้ ตัวดอเด็กก็คือตัวนี้กับตัวดอเด็กตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้พิเศษ ใช้สามตัวเลยนะคะ กับตัวทอนำมณโฑก็คือเขาออกเสียงดะ ตัวนี้จุดเด่นคือตรงนี้ต้องมีโพรงตรงนี้ค่ะ ให้ชัด อักษรล้านนานิยมตัวกลมเนาะ พยายามให้กลมเข้าไว้ ตัวนี้ก็เก็บหาง เพราะว่าจะไปคล้ายกับตัวผอผึ้ง เขียนผอผึ้งให้เห็น ผอผึ้งเขาจะ เอกลักษณ์เขาคือม้วน คือมีมาแต่อดีตละ ตรงนี้สำคัญก็คือตรงม้วน ส่วนตัวนี้จะนิยมเขียนหัวออก แต่ถ้าตัวพิมพ์มันจะเหมือนตัวตอปักตัก แต่ตัวเขียนจะนิยมหัวออก เพราะเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับเวลาผสมคำ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันจะลงมาข้างล่าง ถ้าเป็นตัวพิมพ์เขาจะเขียนหัวเข้าเหมือนตัวนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แต่เวลาเราไปผสมคำมันจะไปซ้อนทับกับคำอื่น เลยนิยมเขียนหัวออก ถ้าเขียนเป็นตัวเดียวโดดๆ ตัวทอผู้เฒ่าจะเหมือน จะคล้ายกับตัวคอระฆังค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าจะอ้วนกว่า ถ้าสังเกตช่องตรงนี้ คือตัวนี้อ้วนไปได้เลย อ้วนกว่านี้อีกก็ได้ แต่พอดีตัวนี้เขาเป็นตัวใหญ่เลยต้องบีบ ตัวนี้ก็จุดเด่นอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ ตรงกลางตรงนี้ต้องห่างแล้วก็เป็นช่องชัดเจน แล้วก็ต้องลงมาให้เท่ากับข้างล่าง ไม่งั้นมันจะไปเหมือนตัวนี้ค่ะ พอพาน พอพานก็ควรจะสั้นไว้แค่ข้างบน ไม่ควรจะลงมาเหมือนกอไก่ ตัวนั้นนี่พิเศษคือเขาจะเรียกณดังแมว หรือว่าณจมูกแมว คือต้องการให้เขียนให้เห็นจมูกตรงนี้ให้ชัดเนี่ยค่ะ ตัวเต่าก็เขียนสองช่องนี้ควรเท่ากัน ถอถุงอาจจะดูคล้าย เขียนคล้ายจอจาน แต่ว่าควรจะมีม้วนหัวเข้า ตัวทอทหารเขียนได้หลายแบบ แต่ว่าจุ๊บจะเขียน เนี่ยค่ะ เขาจะเขียนอย่างนี้ แล้วก็ มาอย่างนี้ หรือเขียนไปทีเดียวก็ได้ ตัวทะ ทอทง เขาเรียกทะแก่นถั่ว เพราะฉะนั้นตรงนี้จะโค้งค่ะ เหมือน เม็ดถั่ว ตัวนะจุดเด่นคือตรงม้วนตรงนี้ เพราะว่าพัฒนาจากอดีตมีแค่นี้ แต่ว่านะล้านนาเขาจะประมาณนี้ หรือประมาณนี้ไปเลยก็ได้ ถ้าเขียนโดดๆ แล้วเราค่อยมาต่อหัวข้างบน แต่ว่า ตรงปลายจะเป็นการเก็บ ไม่ใช่หัวกลมนะคะ เป็นการเก็บ ตัวบอใบไม้ก็กลมๆไว้ก่อน ตัวนี้ไม่ใช่การเก็บหางแต่ว่าจุบสะบัดลงเฉยๆ บางคนเขาก็ขึ้นไปเลย ผอฝาก็จะคล้ายผอผึ้ง แต่ว่า สังเกตว่าตัวอื่นเขาจะมีอย่าง ขอไข่มาขอขวดจะมีหลังคา คอควายมาคอคนก็จะมีหลังคาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะพิเศษไม่มีหลังคา แต่เขาจะม้วน ม้วนแบบเวอร์วังไปเลย ฟอฟานก็เหมือนพอพาน แต่มีหลังคา พอสำเภา ตัวนี้หัวจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะคะ บางคนก็เขียนอย่างนี้ มันจะไป ถ้าเขียนหัวข้างล่างเนี่ย มันจะไปคล้ายกับ สับสนกับตัวสอเสือ ตัวมอม้า จะคล้ายๆสบฤษีไทย แต่ว่าม้วนหัวลง ส่วนสบฤษีจริงๆเนี่ยจะเหมือนสอเสือ ออกเสียงสะ ถ้าเริ่มสอเสือก่อน สะสองห้อง แต่ว่าในสะเดียว ก็คือไม่ต้องสะบัดหางเยอะ แล้วก็ ตัวสบฤษีก็จะคล้ายสอเสือ แต่ว่าเติมข้างล่างตรงนี้ ตัวสคสลาก็เหมือนคอควาย แล้วก็เติมข้างบนตรงนี้ เพราะสองตัวนี้ไม่มีในอักษรล้านนาเดิม แต่ว่าเพิ่มมาตั้งแต่มีภาษาสันสกฤต ยะก็ตรงนี้เอาให้สุดข้างบน ระ ทางล้านนาจะ ใส่สระอะ ค่ะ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 งะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกยะระ เพราะว่ามีสระอยู่ในตัว หนึ่งตัวสามารถอ่านเสียงออกสระได้เลย ตัวละก็สองช่องนี้ควรเสมอกัน ตัวหะ ตัวหะก็เหมือนกัน ควรขนานกัน แต่บางคนเขาก็จะเน้นข้างหลัง ตัวละ จะเหมือน อันนี้เรียกว่าสวยค่ะ นานๆ เขียนได้ทีคือหัวจะแหลม แล้วก็ตรงนี้จะอ้วน แล้วก็คล้ายๆ งองูแต่ว่ามีข้างล่าง เพราะฉะนั้นตัวข้างบนเลยจะเล็ก เล็กกว่างองูนิดหนึ่ง ตัวอะ หัวเข้า นี่คือนิยมเป็นตัวพิมพ์ แต่ถ้าเป็นตัวเขียนจะนิยมเขียนหัวออกกัน แล้วก็มาเชื่อมอย่างนี้เลย ส่วนหางนี่ก็ยาวสั้นได้ตามบริบทค่ะ ถ้าเขียนโดดๆ ก็ยาวได้ ส่วนตัวฮะเป็นตัวประดิษฐ์ขึ้นมาทีหลัง เสียงจะคล้ายหะ เขาก็เลยทำเป็นตัวหะ แล้วก็มีข้างล่าง โอ้ย ไม่เห็นหน้าเลย เอาใหม่ เอาตัวไหนดี ตัวอะ ตัวอะหัวเข้า ตัวอะหัวออก แบบนี้จะเห็นในใบลานปั๊บสาบ่อยกว่า แล้วก็ ตัวหะ ตัวฮะก็คือเสียงมาจากตัวหะ เขาก็เลยเป็นหะเสียงก้อง เขาก็เลยมีข้างล่าง อย่างนี้ ก็คือเหมือนตัวหะตัวนี้